สามก๊ก ฉบับเล่ารวมๆ เล่าโดยพีชชิอิ อี พี ที่เจ็ด ทางฝ่ายอ้วนสุด เมื่อรู้ว่าลิโป้ยึดเมืองเล่าปีได้ ก็มองเห็นทางที่จะรบเอาชนะเล่าปี โดยให้คนไปติดสินบนลิโป้ ขอให้ลิโป้ช่วยยกกองทัพเข้าตีขนาบกองทัพของเล่าปีทางด้านหลัง ลิโป้นั้นเห็นแก่สินบนจะยกกองทัพไปตีเล่าปีจริงๆ เล่าปีรู้ตัวก่อนจึงถอยทัพหลบหลีกไปยังเมืองอื่น ลิโป้ให้คนไปทวงสินบน แต่อ้วนสุดไม่ยอมให้ อ้างว่าลิโป้ยังไม่ได้ลงมือรบกับเล่าปีเลย ทำให้ลิโป้ไม่พอใจ เปลี่ยนใจจะชักชวนเล่าปีให้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดิมทีเล่าปีไม่ไว้ใจลิโป้ คิดจะไม่กลับไปอยู่ด้วย แต่ครั้นเมื่อกองทัพของเล่าปีรบแพ้กองทัพอ้วนสุดมา จึงต้องยอมทำตามข้อเสนอของลิโป้ ลิโป้พาครอบครัวของเล่าปีไปส่งคืนให้เพื่อให้เชื่อใจกัน แต่ว่าไม่ยอมคืนเมืองชีจิ๋ว กลับให้เล่าปีไปอาศัยอยู่ที่เมืองข้างเคียงที่ตนเคยมาขออาศัยเล่าปีอยู่แทน ถึงกระนั้นลิโป้ก็ยังได้ส่งเสบียงอาหารไปเลี้ยงดูเล่าปีไม่ได้ขาด เหตุการณ์เกิดกับตาลปัตรกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร คนมาขออาศัยเขาอยู่ดีๆ กลายเป็นเจ้าของบ้าน แล้วทำให้เจ้าของบ้านกลายเป็นผู้มาขออาศัย ลิโป้นอกจากเป็นคนหยาบแล้วยังไม่ละอายใจเสียจริงๆ ต่อมาเมื่ออ้วนสุดจะยกกองทัพตีเล่าปีอีกครั้ง ได้ส่งทหารมาเป็นทัพหน้า และให้คนนำเสบียงอาหารไปให้ลิโป้เพื่อเป็นสินบนไม่ให้ลิโป้ช่วยเหลือเล่าปี ฝ่ายเล่าปีก็เขียนหนังสือขอความช่วยเหลือไปหาลิโป้ สถานการณ์อย่างนี้เห็นทีลิโป้จะตัดสินใจยาก ในเมื่อฝ่ายหนึ่งก็ให้ช่วย แต่อีกฝ่ายกลับติดสินบนไม่ให้ช่วย ลิโป้จึงแก้ปัญหาด้วยการเชิญนายทัพหน้าของอ้วนสุดและเล่าปีมากินเลี้ยง โดยไม่บอกให้แต่ละฝ่ายรู้ตัวก่อนว่าได้เชิญอีกฝ่ายมาด้วย เมื่อเล่าปีเดินทางมาถึง พบกับนายทัพหน้าของอ้วนสุดก็ถึงกับหน้าถอดสี คิดว่าลิโป้ร่วมมือกับอ้วนสุดจะทำร้ายตนเสียแล้ว ข้างฝ่ายทัพหน้าของอ้วนสุดก็เกิดความสงสัยเช่นเดียวกัน เมื่อเริ่มงานเลี้ยงได้สักพัก ลิโป้ก็เจรจาเกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองฝ่ายเลิกรบกัน เล่าปีจึงเริ่มคลายความกังวลลงบ้าง แต่นายทัพหน้าของอ้วนสุด อ้างว่าได้รับคำสั่งให้มาจับตัวเล่าปี ไม่สามารถขัดคำสั่งได้ ฝ่ายเตียวหุยน้องร่วมสาบานของเล่าปี ได้ยินว่าจะจับตัวเล่าปี ก็มีอารมณ์ขึ้นมาทันที เพราะทนการดูถูกไม่ได้ หุนหันพลันแล่นจะขอรบให้ได้ ลิโป้เห็นสถานการณ์จะควบคุมไม่อยู่ ก็ทำทีวางท่าขมึงตึง ลุกขึ้นถืออาวุธ ทำให้เล่าปีและนายทัพหน้าของอ้วนสุดตกใจ กลัวว่าหากขัดใจเล่าปี อันตรายจะมาถึงตน แต่ลิโป้กลับเสนอการท้าพนัน บอกว่าถ้าตนเองนั้น ยิงเกาทันไปยังปลายทวนที่ตั้งอยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าได้ กองทัพทั้งสองฝ่ายจะต้องเลิกทัพกลับไป แต่ถ้ายิงไม่ถูกก็จะยอมให้ทั้งสองฝ่ายรบกัน เมื่อลิโป้เสนอด้วยความมั่นใจขนาดนั้น มีหรือจะพลาด ผลปรากฏว่าลิโป้สามารถยิงเกาทันถูกปลายทวนได้อย่างแม่นยำ ในทัพหน้าของอ้วนสุด ทั้งเกรงและกลัวใจลิโป้ จึงยอมยกทัพกลับ ทำให้เล่าปีลอดตัวไปได้อีกครั้ง ครั้งนี้ ลิโป้ช่วยเหลือเล่าปีให้พ้นภัยได้ ทำให้ลิโป้ได้ประโยชน์ถึงสามอย่าง แบบไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย อย่างแรก ถือว่าลิโป้ได้ช่วยเหลือเล่าปีไว้ตามที่เล่าปีร้องขอ หักกลบลบหนี้กันแล้ว ลิโป้ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณเล่าปีอีก อย่างที่สอง ลิโป้ประเมินสถานการณ์แล้วว่า หากไม่ช่วยเล่าปี แต่ไปช่วยอ้วนสุด เมื่อเล่าปีพ่ายแพ้แล้ว อ้วนสุดจะต้องเข้ามาตีเมืองชีจิ๋วของตนต่อไปอย่างแน่นอน จึงไม่สมควรช่วยเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่สาม อยู่เฉยๆ ลิโป้ก็ได้เสบียงอาหารของอ้วนสุดไว้กินฟรีๆ สรุปรวมความแล้ว แค่จัดเลี้ยงงานเดียว ลิโป้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ผลประโยชน์ต่างๆ ตกอยู่แก่ตนเพียงผู้เดียว คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนอย่างลิโป้นั้น แม้เป็นคนไม่ซื่อ แต่ก็ยังรู้จักรักษาน้ำใจคน ยึดเมืองเล่าปีแล้วไม่ยอมคืน แต่ก็เลี้ยงดูเล่าปีอย่างดี ครอบครัวของเล่าปีก็ดูแลไม่ได้เข็นฆ่าให้ตายไป ถึงแม้จะยอมรับสินบนจากอ้วนสุด ก็ยังหาทางช่วยเล่าปีจากอ้วนสุดจนได้ นี่คงถือเป็นคุณธรรมอันน้อยนิด ที่ยังมีอยู่ในคนหยาบช้าอย่างลิโป้ อาจกล่าวได้ว่า เล่าปีเป็นคนเดียวที่ยอมคบกับลิโป้ จนเล่าปีถูกลิโป้หักหลังถึงสองครั้งนั่นแหละ จึงไม่เหลือน้ำใจให้แก่ลิโป้อีกต่อไป